ครับ เช้าวันนี้ วันที่ 3 มกราคม 2565 ครับ ที่นครพนมนะครับ ที่นครพนม ผมมาตามพระอาจารย์ที่มีกิจนิมนต์รับสอนนักเรียนที่นี่นะครับ บรรยากาศ โอ้โห ดีมากครับ ต้องบอกว่าดีมากถ้ามานครพนมในการออกกำลังกายการวิ่งนะครับ ผมก็วิ่งสะสมกิโลเมตรไปเรื่อยๆนะครับ ตามมาตรฐานวันละ 40-50 กิโลเมตรนั่นเองครับ นี่ครับป้ายสุขที่สุด แอทนครพนม ทมนครพนมครับ ที่มานครพนมนั่นเองครับ ริมฝั่งแม่น้ำโขงนะครับ อากาศเย็นดีมากๆ ไม่รู้ฝั่งโน้นเขาเป็นยังไงออกกำลังกายเหมือนเราไหมมองไม่เห็นนะครับ ฝั่งสปป.ลาวหรือว่าประเทศลาว อันนี้ก็จะมีที่ออกกำลังกายกลางแจ้งทิ้งไว้ให้ด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่ไม่อยากวิ่งมาปั่นจักรยานกำลังขายกน้ำหนักลูกเวท ถือว่าเทศบาลนครพนมทำไว้บริการประชาชนในด้านสุขภาพดีมากครับ โรงแรมริมโขงครับ ฟอร์จูนวิวโขง มีโรงแรมริมโขงอยู่ประมาณ 5-6 โรงแรมนะครับ อันนี้เป็นหมู่บ้านชุมชนพื้นเมืองนะครับของจังหวัดนครพนมที่มาตั้งร้านค้าร้านขาย เวลามีเทศกาลต่างๆนะครับนี่ริมแม่น้ำโขงเลยนะครับ นี่คือถนนเลียบแม่น้ำโขงนะครับเนี่ย เรียกว่าชนเผ่าต่างๆนะครับ วิ่งผ่านไปหน่อยจะถ่าย ให้ดูนะครับถ่ายรูปแต่ละชุมชน แต่ละเผ่าก็แล้วกันนะครับ บรรยากาศดีมากครับ นครพนมเป็นบรรยากาศ น่าออกกำลังกายครับ คนไม่ชอบออกกำลังกายมาอยู่นี่ก็คงจะอยู่ไม่ได้ ต้องมาเดินมาวิ่งมาอะไรบ้างเพราะว่า ริมหาดสวยงามครับ หน้าโรงแรมต่างๆก็ มันสวยตลอดอะมีทรายด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะลงไปในทราย ครับ วันนี้ก็เป็นการวิ่ง นอกเส้นทางหลักนะครับ ย้ายมาตามที่พระอาจารย์ได้รับกิจนิมนต์มาสอน วิ่งที่นครพนมครับ อาจารย์ไปตรงไหนผมก็ตามไปวิ่งตรงนั้นนะฮะประมาณนั้นนะครับ ตั้งแต่วิ่งมาตรงนี้แหละบรรยากาศดีที่สุดแล้ว แล้วก็ลำบากที่สุดก็จะเป็นภูเรือนะครับ ภูเรือกับ นครไทยเนี่ยเป็นการวิ่งที่ลำบากที่สุด แล้วก็เปรี้ยวที่สุดด้วย เขาเยอะสูงชันนะครับ แต่อันนี้บรรยากาศที่แบบโอ้โห เที่ยวเลยครับ ใครไม่เคยมาก็ ลองมาเที่ยวดูนะครับไม่ไกลจากกรุงเทพเท่าไหร่600 กิโลเศษๆนะครับ เมื่อก่อนก่อนจะวิ่งก่อนจะเปิดโครงการวันที่5 ธันวาคมผมก็มาอยู่นี่ก่อน อยู่หลายวันพระอาจารย์ วันนี้ก็มาครั้งที่2ของผมนะฮะ ครั้งที่2แต่ว่าเป็นครั้งแรกในปี 2565 เคยมาก่อนปีใหม่ครั้งหนึ่งครับมาวิ่งแถวๆนี้แหละ ชุมชนที่เป็นชนเผ่าก็ น่าจะใช้พื้นที่ประมาณ 700 เมตรได้ครับ ในการ ออกผุดร้านต่างๆพอดีเรามามันเลยงานปีใหม่ไปแล้ว แดดร่มลมตกก็จะมีนักจักรยานมีนักวิ่งมีนักเดิน นะครับออกกำลังกายครับ อันนี้เป็นโรงแรมที่สอง อันนี้ไม่ทราบว่าเป็นลูกปลาบึกตัวเล็กๆหรือเปล่าคล้ายๆ ริมแม่น้ำโขง